จริงๆตั้งใจมาหลักๆก็คืออยากให้ตัวเองได้รับความรู้ที่ถูกต้องเพื่อที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ตั้งใจพาคุณพ่อคุณแม่มาค่ะเพื่อแบบการดูแลสุขภาพตอนแรกไม่รู้หรอกว่าแบบในค่ายมีใครบ้างก็สมัครมาพอสมัครมาแล้วเจอว่าโอ้มีบุคลากรทางการแพทย์แบบ จากหลายที่เลยมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดความรู้สึกหลายอย่างรู้สึกว่าเออโชคดีจังเลยนะที่มันมีองค์ความรู้นี้ที่ที่จริงๆเวลาเราอยู่ในการทำงานเราก็จะรู้ว่ามันมีหลายทฤษฎีหลายแบบเนาะแล้วเราก็งงสรุปใครกินได้บ่ฮื้อน้ำมันพืชน้ำมันหมูเราก็แบบงงสับสนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆพอมาที่นี่เราก็รู้สึกว่าแต่ละพื้นที่ที่มาค่ะก็คือโชคดีมากที่แบบเจ้าหน้าที่แต่ละที่ก็ตั้งใจที่จะมาค่ะเพื่อที่จะเอาความรู้ไปใช้เนาะส่วนของตัวเองก็น่าจะเอาไป คุยกันในบ้านแหละว่าเราจะทำยังไงต่อกินยังไงปรับยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่ทึ่งที่สุดน่าจะเป็นเรื่องทีมอะค่ะที่ก็แปลกใจมากตั้งแต่มาเมื่อวานก็คุยกับพ่อแม่อยู่ว่า ตอนแรกนึกว่าเป็นทีมเจ้าหน้าที่สสอที่ยังไม่เกษียณก่อนที่จะแนะนำตัวค่ะแต่ว่าพอแนะนำตัวเป็นคุณครูเกษียณพยาบาลเกษียณป้ามันคือว่าเฒ่าหน้าตาเพิ่นคือสดใสแท้หรือว่าแบบ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ดูหน้าตาแบบมีความสุขจากภายในมันก็เลยทำให้เหมือนเราเห็นว่ามันเหมือนทำให้เชื่อมากขึ้นนะคะว่าเออสิ่งที่แบบท่านทำมาตลอดหรืออาจารย์ชัชวาลที่แบบเห็นท่านก็แบบแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะสุขภาพดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเห็นว่าเออ ทีมที่มาพูดอยู่ตรงเนี้ยเป็นทีมที่เขาก็ทำ ผ่านการที่แบบทำกับตัวเองหรือว่าเห็นผลในชุมชนมาค่ะก็รู้สึกว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากๆแล้วก็อยากขอบคุณทางทีมทางอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ทีมที่ส่งต่อองค์ความรู้ดีๆแล้วก็พลังงานด้วยเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เหมือนเป็นพลังงาน energy เนาะมันได้ทั้งความรู้ทั้งความสนุกแล้วก็ที่สำคัญน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำให้เราแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะแล้วพอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คิดว่าเราก็คงเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนไข้ต่อๆไปเนาะป้าหมอเพิ่นคือจอยลงเพิ่นคือบอสเทาเพิ่นคือดูเด็กเออคุณหมอเฮ็ดจังไหนมาแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขายของได้เต็มปากเต็มคำมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความที่ว่าเป็นพยาบาลอ่า เอ็น พี อ่าแล้วก็ช่วยคุณหมอตรวจรักษาผู้ป่วยเบาหวานเป็นบางเวลาที่แพทย์ขาดนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะขาดพีช่วยนะก็เลย ขอมาด้วยเป็นเป็นวัตถุประสงค์ที่สองที่มาก็คืออย่างน้อยฉันก็ช่วยหมอ ตรวจรักษาคนไข้ก็อยากมาอัปเดตความรู้บ้างเพราะว่าที่ผ่านมา เราก็จบ เอ็น พี นานแล้วก็ได้ไปอบรมเกี่ยวกับ เอ็น ซี ดี ก็นานแล้วก็อยากอัปเดตความรู้ เนาะความรู้ที่ได้จาก ท่านอาจารย์นายแพทย์ชัชวาลลีลาเจริญพรและก็คณะที่สองวันนี้ได้ถ่ายทอดความรู้ที่เราสามารถนำไปใช้กับคนในครอบครัวผู้ป่วยเบาหวานเนาะในชุมชนที่เราดูแลอยู่นับว่าเป็นประโยชน์มหาศาลอย่างมากจริงๆค่ะที่เราเคยไปอบรมมาหลายที่หลายทางก็จะเน้นในเรื่องของอย่างอื่นโดยเฉพาะเรื่องยาการใช้ยาเนาะแต่มาที่นี่แล้ว เรามองว่าที่ผ่านมานะเนาะเรามองข้ามสิ่งดีๆที่มันเป็นของดั้งเดิมเราเป็นของที่บรรพบุรุษเราเคยทำมาซึ่งมันมีประโยชน์ ก็คือในเรื่องของการกินอาหารให้ให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็กินให้มันเป็นยาเนาะ กินยังไงเพื่อให้มันดีขึ้น โดยเฉพาะกับตัวเองนี่แหละคือที่จะกลับไปทำก็คือทำตัวเองก่อน เริ่มจากตัวเองก่อนแล้วก็ไปปรับไปนำไปใช้กับคนไข้ที่เราดูแลอยู่ กลับไปนี้ตั้งใจว่าจริงๆเป็นหัวหน้าพยาบาลเนาะไม่ไม่ได้ไปทำงานส่วนของบริการแล้วทำแต่งานบริหารแต่ทีนี้กลับไปคิดว่าคงจะไปช่วยน้องส่วนตัวนะคะมองว่าสองวันนี้คุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆแล้วเงินลงทะเบียนก็น้อยมากที่เราไปที่อื่นอะแพงกว่านี้เนาะไปอบรมนู่นนี่นั่นแต่อันนี้ สองพันเก้าร้อย แต่ว่าเราได้คุ้มคุ้มจริงๆค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านอาจารย์ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ